โอเคครับ สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับ จากร้านลูกปลายชอปครับ วันนี้มีคนถามเรื่องไอ้เจ้าปืนเลเซอร์ตัวเนี้ยที่มันยิงเป้าไอ้เนี่ย มันเป็นยังไง มาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับจะใส่ถ่าน 2 ก้อนนะครับ แล้วก็เจ้าส่วนเป้าเลเซอร์เนี่ยจะใส่ถ่าน 4 ก้อนนะครับ มาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ on ตัวนี้ก่อน on นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมจะมีปุ่มสีแดงจุดสีแดงอยู่นะครับเรามาตั้งไว้ก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้มีจุดเด่นยังไงบ้างนะครับ นี่ดึงสามารถดึงคันหลังได้ ขึ้นคันหลังเห็นไหมขึ้นคันหลังเหมือนพวกบีบีกันแต่ไม่มีอะไรหรอกครับ แล้วเวลาเรายิงปุ๊บ เห็นไหมแสงก็จะออกนะครับ จุดเด่นที่ผมบอกของเขาคือเขาเจ้าตัวเลเซอร์ด้านหน้าเนี่ย อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันจะมีตัวปรับซ้ายขวาตรงนี้ได้นะครับ คือเราอยากสอนให้ลูกเรา จัดศูนย์นั่งแท่นเป๊ะได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ทำได้เราก็ถอดเจ้าตัวกล้องนี้ออกก็จะมีศูนย์นั่งแท่นนะครับเราก็ตั้งศูนย์ตั้งเลเซอร์ให้ตรงกับศูนย์นั่งแท่นแล้วก็สอนให้ลูก ยิงนะครับ มาดูกันว่าตอนยิงจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเราลองยิงกันครับ เราก็ยิง กระบงกระบง มันก็จะมีไฟมีอะไรเต้นดิดดันดิดันนี่นะครับ โอเคนะครับเราก็เล็งใหม่นะครับก็จัดศูนย์นั่งแท่นเล็งให้มันตรงกับไอ้จุดแดงนะฮะแล้วก็ยิง เห็นไหมฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมยามว่างของพ่อลูกได้นะครับผมแนะนำว่าในราคาขนาดนี้นะครับ ผมว่า น่าเล่นนะครับก็ราคาไม่เกิน500 บาทรวมส่งแล้วค่าไปรษณีย์ก็เล่นไปเกือบ 80-90 บาทแล้วนะครับผมว่าคุ้มครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆครับสวัสดีครับ